ตะลึงส่องกรุนาฬิกาแบรนด์หรู ทิมพิธาราคาหลักล้านไม่ได้ยืมใครมา มูลค่าหลักล้านจากน้ำพักน้ำแรงกำลังมาแรงๆแบบสุดๆสำหรับว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่เป็นทางการแต่ประชาชนทั่วประเทศต่างเชียร์และสนับสนุนอย่างเต็มที่ และวันนี้ทีมงานจะพามาส่องมุมของสะสมของทิมพิธาซึ่งเจ้าตัวนั้นมีนาฬิกาแบรนด์หรูมากมายหลายเรือน เริ่มต้นจากเรือนเบาๆราคาเพียงพันกว่าบาทไปจนถึงเรือนที่แพงที่สุดราวเก้าล้านกว่าบาท และที่สำคัญเจ้าตัวไม่ได้ยืมใครมาแน่นอนจ้าทุกเรือนมาจากน้ำพักน้ำแรงล้วน